เออ เลอะออกมาเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์แถมเสียงดังขนาดนี้ยังจะมาบอกว่าไม่ได้เมาอีก ต้องไปหายาแก้เมามาก่อน จากผลการทดสอบสมองของฉันเป็นเพราะเมื่อกี้ตอนอยู่ในรถ ผู้ช่วยกู้อยู่ใกล้ฉันมากเกินไป การสัมผัสฉันจะทำให้สมองฉันปล่อยโดปามีนออกมามากกว่าปกติไอ้นี่มันบ่นอะไรอีกแล้วเนี่ย ฉันหรือคุณกันแน่ที่เป็นหมอ ผู้ช่วยกู้ ผู้บัญชาการกลับห้องไปนอนได้แล้วค่ะ พรุ่งนี้มีงานต้องทำ แล้วฉันล่ะ ที่เดี๋ยวพอยาออกฤทธิ์ผู้บัญชาการก็จะสงบลงเองและกลับสู่สภาวะปกติ ผู้ช่วยกู้กำลังบอกว่าตอนนี้ฉันไม่สงบงั้นเหรอ แต่ไม่ใช่หรือไง ฉันหมายถึงผู้บัญชาการสั่งเมาแล้วก็จะดีขึ้น เธอยังคงไม่เชื่อว่าฉันไม่ได้เมา ทนฟังไม่ไหวแล้วทำไมพูดไม่รู้เรื่องสักที ผู้บัญชาการเชิญเข้ามา นี่อะไรกันทำไมรู้สึกคันๆแปลกๆ เออสงบลงได้สักที เอ๊ะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ผู้ช่วยกู้ เองอยู่อยู่ที่ดาวซือฝูเป็นไงบ้าง ภายใต้การพัฒนาผู้บัญชาการความคืบหน้าของสถานีขนย้ายดำเนินไปอย่างราบรื่น ขอท่านดยุคโปรดสบายใจ งั้นก็ดี เหตุผลที่ท่านประธานาธิบดีขอให้เขาไปทำธุรกิจที่ดาวซือฝูในครั้งนั้นก็เพื่อจะทำให้จิตใจที่หงุดหงิดของเขาได้สงบลง อิงยู่เป็นคนมักจะทำอะไรอย่างอิสระมากเกินไปในบางครั้ง เมื่อเธอกลับมาก็อย่าลืมชักชวนให้เขากลับเข้ารับราชการด้วยนะ ฉันไม่คิดว่าอิงยู่จะฟังทุกสิ่งที่ฉันพูด อิงยู่เป็นเจ้านายและฉันเป็นเพียงผู้ช่วยพิเศษที่อยู่เคียงข้างเขาก็แค่นั้นนะ ฉันทราบแล้วค่ะท่านดยุค ดี ไม่เป็นไร รับปากเขาไปก่อนแล้วกัน ในที่สุดฉันก็ได้นอนสักทีวันนี้มีแต่เรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายเต็มไปหมด ฉันคิดว่าอิงยู่จงใจทำแบบนี้ชัดๆเลย ไม่งั้นทุกครั้งเขาจะรอให้ฉันนอนก่อนแล้วก็ค่อยมารบกวนฉันแบบนี้เพื่ออะไรนะ ผู้บัญชาการอิง คุณไม่สนใจชีวิตและเมตตา และความตายของผู้ช่วยของคุณเลยจริงๆนะ คุณเป็นอะไรบ้างไหม เออ เว่ยเว่ยฉันคิดถึงเธอแล้ว เมื่อกี้เองยูก็ดีๆไม่ใช่เหรอ ทำไมจู่ๆอาการกลับมาเหมือนคืนนั้นอีกแล้ว ฮือ เว่ยเว่ยฮือ เธอไม่ยอมสนใจฉัน โอ้ยคืนนี้ไม่ต้องนอนมัน